อัปเดตราคาน้ำตาลโลกทิศทางจะเป็นเช่นไร นับถอยหลังสู่การเปิดหีบ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนกันด้วยนะครับสำหรับฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ก็นับวันเวลานับถอยหลังใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับจะเข้าสู่ฤดูการเปิดหีบ อ้อยในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ซึ่งก็คาดกันว่าจะเปิดในช่วงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับวันเวลาก็ประมาณ หกสิบ กว่าวันนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เตรียมตัวกันให้ดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับ ก็นับถอยหลังเข้าสู่ฤดูหีบใหม่กันแล้วนะครับในช่วงนี้ก็เตรียมตัวกัน อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งตอนนี้ทิศทางราคาน้ำตาลจะเป็นเช่นไรมีผลต่อ ราคา อ้อยขั้นต้นในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งราคาน้ำตาลในตลาดโลก เป็นการส่งมอบ ล่วงหน้าสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับทางฝั่งยุโรปนั้นถือว่าราคาก็ยังดีอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับในรอบเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยสิบหนึ่งจุดหกศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั้นนะครับที่อยู่ที่ สี่ร้อย กว่าๆนั่นเองนะครับสี่ร้อยกว่าเหรียญนะครับไม่ถึงสี่ร้อยห้าสิบเหรียญด้วยซ้ำนะครับใน ปีการผลิตที่ผ่านมานะครับสำหรับในปีนี้ทำสถิติ เกินห้าร้อยเหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ส่วนในรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นก็ยังอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหนึ่งจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับในรอบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ ห้าร้อยจุด หกศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ รอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดสองศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับก็ยังถือว่าราคานั้นยังดีอยู่นะครับสำหรับ การซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับสำหรับในฝั่งอเมริกานั้นนะครับในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์ห้า เซนต์ต่อปอนด์นะครับก็ยังถือว่าดีนะครับซึ่งราคานี้ก็ไม่รวมพรีเมียมนะครับกับการขายของอนทนะครับซึ่งอนททำราคาขายได้อยู่ประมาณ สิบเจ็ เจ็ดจุดห้า ถึง สิบเก้าจุดห้า เซนต์ต่อปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีในปีนี้นะครับเมื่อปีที่ผ่านมานั้นทำราคาอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก เซนต์ต่อปอนด์นะครับก็ยังได้ เก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะครับในราคาอ้อยขั้นต้นนะครับในปีนี้ อยู่ที่ สิบเก้า เซนต์นั้นก็ถือว่าราคา อ้อยขั้นต้นของฤดูกาลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นั้นเกิน หนึ่งพัน อย่างแน่นอนนะครับส่วนในรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง เซนต์ต่อปอนด์รอบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สิบเก้าจุดสามหก เซนต์ต่อปอนด์รอบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง เซนต์ต่อปอนด์รอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สิบแปดจุดสามเก้า เซนต์ต่อปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางราคาที่ยังดีอย่างต่อเนื่อง สำหรับราคา การ เปลี่ยนแปลงราคาของน้ำตาลโลกตลาดโลกการซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าของตลาดอเมริกาและฝั่งยุโรปนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับในปีนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยของไทยเรานะครับที่จะ มีราคาอ้อยขั้นต้นที่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับถึงแม้ราคาปุ๋ย หรือยากำจัดวัชพืช ต่างๆนะครับขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับราคาอ้อยก็ขยับขึ้นนะครับก็พอจะลด ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มากมายนะครับก็รอลุ้นต่อไปกับราคาอ้อยขั้นต้นและราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็หวังเงินตามราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปีที่ผ่านมามาเยียวยาก่อนนั่นเองนะครับ